Три полоски. Три полоски.
ดีครับทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่ในเรือดำน้ำ ไอ สี่ร้อย กันนะครับ บอกเลยว่าตอร์ปิโดนี่แบบ damage แบบเบิ่มๆเลยครับ ถ้าใครสงสัยว่าตอนนี้ผมกำลังเล่นเกมอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเล่น Tiny Naval Warship นะครับ เป็น map แนวเรือรบ map ใหม่ที่แบบ ออกมายังไม่ถึงปีเลยนะครับ แล้วผมก็แบบได้ลองมาเล่นก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เลยบอกเลยเลยว่าทำไมนี่ใครว่าเฮ้ยศัตรูด้านหน้าศัตรูด้านหน้า ผมขอดำน้ำก่อนเลยตอนนี้ ไม่เห็นผมแล้วตอนนี้ รู้สึกว่าจะเป็นเรืออะไรวะเรืออะไรวะ เรือประจันบานนะครับเรือประจันบานไอโอวาด้วย ผมจะดำไว้สัก ห้าสิบเมตรแล้วกัน นี่พอเราดำน้ำก็จะได้เปรียบครับพอเลย โอเคตรงนี้มันรู้ตัวแล้วมันไม่ใช่ stealth แล้วว่ะตอนนี้ แล้วถ้าถามว่าเราจะแบบโผล่ขึ้นน้ำไปยิงมันได้ยังไงครับ ยิงใต้น้ำเลยครับ เฮ้ยถ้าใครไม่เชื่อนะครับว่ามันจะโดนได้ไง มันล็อกเป้า <laughs> มันล็อกเป้า <laughs> มันล็อกเป้าเว้ย ดู เป็นไงครับ นี่ครับเนี่ยข้อดีของเรือน้ำเกมนี้ครับแบบคือแบบมันมันมีตอร์ปิโดที่ล็อกเป้าได้ครับผมเลยชอบเล่นเรือน้ำเกมนี้มาก โอ้ โอ้มีมีมีมาด้านหลังด้านหลังไม่เป็นไรครับเรือดำน้ำไอสี่แล้วมีตอร์ปิโดยิงจากท่อหลัง เฮ้ยมันยิงตอร์ปิโดมาว่ะล็อกเป้าล็อกเป้าวะเฮ้ย โอเคแลกคิวกัน โอเคตอนนี้นะครับผมเจอเรือเกิดมาเจอเรือด้านหน้าครับเป็นเรือ คอนโกครับเป็น battle cruiser โอเคเดี๋ยวผมเตรียมดำน้ำ โอเคดำน้ำ เฮ้ยระยะได้ระยะยังผมจะดำสัก ห้าสิบเมตรแล้วกันเหมือนเดิมเลยปกติผมก็เล่นห้าสิบเมตรแล้ว โอเค ปล่อยลูกแรกไปครับชุดแรกว่าโดนอยู่เลย ใช่ไหมเดินเลย ล็อกเป้าล็อกเป้าล็อกเป้าเปิดระบบล็อกเป้าเอาไม่ไม่ล็อกเป้า ล็อกเป้าชนอะไรวะนั่น what อะไรวะอะไรวะ นี่มันหนีเราครับ ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้หลบล็อกเป้ามันพลาดวะ ขอดับตัวไปอีกชุด โอ้ตอนนี้เรือน้ำล่าเรือประจันบานนะครับ โดนเปล่าโดนเปล่าเออ ไม่เป็นไรถึงจะล็อกเป้าพลาดมันก็วนมาใหม่มาใหม่เฮ้ย มันโดนอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่คิดโดนอะไรวะ เฮ้ยแล้ว damage ทิปเหรอวะ วัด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 เอาไปอีกหนึ่งชุด อันนี้ออกซิเจนห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือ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  โดนครับโดนครับ โดนมันต้องโดนแหละเออ เออ อืมโอ้โห damage แรงจริงๆ ผมผมยิงอีกชุดหนึ่งก็ตายแล้วนั่น นี่เลย นะผมใช้ landmine แล้วกัน เอา landmine ไปกิน โอ้ยเกือบตายแล้วเกือบตายแล้วผมยิงตอร์ปิโดไปดูด้านท้ายแล้วกัน โอเค เหลือครับบอกเลยเหลือ คอนคอนโกเริ่มเหลือสี่พันแล้วว่า นี่โดย โดนเปล่าโดนเปล่าโดนเปล่า โดนดีวะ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 โอ้ โอ้ผมไม่โฟฟ้า ผมไม่ได้หรอตอนนี้ออกซิเจนผมก็จะหมดแล้วแต่ผมควรล่าต่อดีไหม ลองดูลองดูมันจะ
We've destroyed we've destroyed an enemy battleship.
มันจะพังแล้ว โอเคมันพังแล้วตอนนี้ผมขอขึ้นมารับออกซิเจนหน่อยกันตอนนี้ออกซิเจนต่ำแล้วสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ลองส่องกล้องทางไกลโอเจอสองคนเจอไอโอว่าฝั่งนู้น แล้วก็เรืออะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็น cruiser เปล่า โอ้โหผมยังเติมออกซิเจนเสร็จเลยขอให้เพื่อนลุยก่อนนะกัน เฮ้ยเรือน้ำเรือน้ำเรือน้ำศัตรู ใช่ไหมเรือน้ำเรือน้ำโอเคเรือน้ำจริงด้วยเป็นไอไอหกร้อยหกแปด ในการที่จะล่าเรือดำน้ำใช่ไหมครับสิ่งที่ล่าเรือดำน้ำดีที่สุดก็คือเรือดำน้ำด้วยกันเนี่ยแหละครับ ไปเลยไปเลย สิบสองเมตร อืม อืมเต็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 มครับอืม โอเคเต็มเต็มครับ นั่นแหละครับนี่นี่แหละเหตุผลที่ผมชอบเรือน้ำ ต่อไปตัวนั้นอะไรวะ หูดเฮ้ยคองโกคองโกเป็นสิ่งที่เป็นลำที่เราฆ่าไปแล้วตามเมื่อกี้ปะ โอเคเราปล่อยแลนมา มันจะชนกันเปล่าวะนั่น โอเคปล่อยไปสอง ผมก็จะปล่อยแลนไมล์ตรงท้ายท้อง โดนมาโดนมา
We've destroyed an enemy battleship.
เพราะเพื่อนเรายิงทิ้งไปแล้ว เราลองใช้กล้องส่องทางไกลหน่อยสิ มันหายไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยคนอยู่ในเซิร์ฟก็เยอะอยู่นะมันหายไปไหนกันหมดวะ มันหายไปไหนหมดวะ ผมมาแคมป์ตรงจุดเกิดได้เลยนะเนี่ย เขาไปทำอะไรกันหมดอ่ะ ตอนนี้เหมือนผมจะเจอนะครับหนึ่งลำนั้นน่าจะเป็นเรือ destroyer นะครับ โอ้ผมว่าเขาน่าจะโดนไอว่าทีมเราจัดการซะก่อนแหละ ไอว่าเกมนี้โหดอยู่นะ damage แรง เลือดอึดด้วยโอ้โห โดนลุมเลยขึ้นมาห้าหนึ่งต่อห้าเคไม่ใช่หนึ่งต่อหก น่าสงสารเขานะครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันมี spawn เพิ่ม spawn เพิ่มดัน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 ด่วนดัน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 ด่วน ดันด่วนครับดันด่วนมันเห็นเราแล้วเมื่อกี้ใครมันยิงจากฝั่งนู้นปะใช่ใช่น่าจะใช่ โอเคผมดำห้าสิบเมตรแล้วกัน โอเคผมขอจัดการลำนี้ก่อนแล้วกันมันชื่อว่าอะไรวะ เออมันคือ อะไรวะอ่านไม่ชัด มันคืออ๋อเป็นเรือประจันบานนะครับ นี่ โอเค ตอนนี้ผมยิงตอร์ปิโดไปสองชุดแล้วเขาก็ปล่อยไอ้ตัวตัวแท่นเขาทุ่นระเบิดใช่ทุ่นระเบิดทุ่นระเบิด ไม่โดนเลยเหรอวะไม่หายไปไหนวะมันมอน โอ้ตอนนี้ศัตรูมันสตอม spawn กันเต็มเลยครับเมื่อกี้ยังบ่นอยู่ว่าไม่มีตอนนี้ไม่มากันเต็มเลย โอเคปล่อยตอร์ปิโดท้ายเรือไป เพื่อนสู้ๆสู้ๆเว้ยตอนนี้ปล่อยเรือ support ไปแล้ว โดนเปล่าวะ ตอร์ปิโดวิ่งไปไหนอะไม่ล็อกเป้า ไม่ใช่ไปไหนวะ ตอนนี้คือฝั่งเราเรียกว่า spawn camp เลยครับตอนนี้ น่าสงสารเขานะครับ แล้วมันก็จะตายแล้วมันรับออกซิเจนแบบสบายๆดีกว่า เรามีเพื่อนปกป้องอยู่ ตอนนี้เรามีทั้งเออเรือ battle cruiser ทีมเรานะ เรือ battle cruiser เป็นอะไรวะนั่น สงสัยเขาน่าจะเมานะครับ เดี๋ยวก่อนนะเอ้ยทีมศัตรูมันปล่อยเรือหอนี่มาโอ้เรือหอบอกเลยเกมนี้มันโหดมาก เราขออยู่ห่างๆก่อนแล้วกัน โอเคตอนนี้เราจะเราเจออีกลำหนึ่งครับเป็น อ่ามันคือมันชื่อว่ามิคาสะเป็นเรือประจันบานนะครับ โอเคต่อไปก็เป็นลำคองโกคองโกเออผมดำน้ำเลยดีกว่า โดนยิงทีนี่ตายหานำอยู่อยู่กลางดงประจันบานเนี่ยแหละ โอเคผมจะดำสักหกห้าสิบเมตรแล้วกันทีนี้ผมจะปล่อยใส่คองโกครับตอร์ปิโด อ่าเอาไปตอร์ปิโดล็อกเป้า จัดไปตอร์ปิโดล็อกเป้าโดนแบบว่า เออโดนเต็มๆโดน เดี๋ยวเดี๋ยวผมล่าเขาต่อดีกว่าเว้ย เขาไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับเพราะว่าเราอยู่ใต้น้ำ ยกเว้นถ้าออกซิเจนเราหมดซะก่อน โอเค ปล่อยซ้ำไปอีกครับ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยอันตัวทุ่นระเบิดไปอีก เออเต็ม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 ปล่อยทุ่นระเบิดอีก ทุ่นระเบิดซ้ำทุ่นระเบิดซ้ำ ทุ่นระเบิดซ้ำ ตุ้มตุ้ม เออเสือเพื่อนโอเค ต่อไปนี่เป็น light cruiser ครับผม จะเพิ่งตามมาติดติดตอนนี้ โอเคยิงยิงไป ยิงไป ไปดู light cruiser เดี๋ยวผมเตรียมปล่อยทุ่นระเบิดใต้ท้องแล้ว บอกเลยทุ่นระเบิดนี่ damage เผลอๆแรงกว่าตอร์ปิโดอีกครับ
Enemy cruiser destroyed.
เอามันเอาพังแล้วเหรอ เฮ้ยทำไมมันเปราะจังว่า ตอนนี้ผมขอขึ้นมารับออกซิเจนหน่อยดีกว่าตอนนี้ออกซิเจนหมด ดีครับ
We've destroyed an enemy battleship.
เพื่อนสวัสดีครับ support เราหน่อยนะ ตอนนี้เราใช้กล้องส่องทางไกลจะเห็นเรือ เออเรือเป็น cruiser ครับ cruiser ไกลๆตรงนู้น สบายสบายครับไปเลยไปเลยนะ นั้นใครวะโอ้มาด้านหลังเลยว่ะดำก่อนดำก่อนดำก่อน อันตรายอันตรายอันตรายผมเอาใครก่อนดีครับ ผมขอยิงเอาคอนโกไหม ผมเอาคอนโกดีกว่าครับเลือดมันเยอะดีได้ตังค์เยอะ ได้ระยะยังวะ อ่าเราปล่อยดูแล้วกัน เอามันให้มันปล่อยด้านหลังอ่ะเออ โอเคได้ได้ได้อะไร โอเคโอเคโอเคมันเริ่มไปด้านหน้าเฮ้ยเราไล่ทันอยู่ไล่ทันอยู่ เอาเอาตอร์ปิโดเรายิงอะไรด้วยเอา อะไรวะตอร์ปิโดเรายิงโอ้โหพื้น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  ถ้าเราชนพื้นนี่คือแบบเราเสียเลือดด้วยนะเนี่ย ตอร์ปิโด ผมเตรียมปล่อยทุ่นระเบิดใต้น้ำอีก นี่ทุ่นระเบิดใต้ เฮ้ยผมเจอมิคาซาฝั่งนู้น ผมดำหน่อยดีกว่าถ้าเกิดเขายิงมานี่คือแบบผมตายเลยเนี่ยเรือเรือดำน้ำมันมันค่อนข้างเปราะเปราะมากด้วย ผมดำสักห้าสิบเมตรพอครับ อ้าว หายไปไหนวะ ดีครับดีครับ เราสู้กันไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่า tier ต่างกัน เรา tier แปด
Enemy cruiser destroyed.
โอ้แต่บิดปากมันยิงโดนเราได้นี่หว่าเออลืมไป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 โอ้เราประมาทบิดหนักว่ะ เออเดี๋ยวเจอน้ำยิงกระทืบทิ้งเลย เมื่อไรมันจะตายหายไปแล้วนั้น ตอร์ปิโด
Enemy destroyer sunk.
เออเต็มเต็มเว้ยเต็มเต็ม เออก็เอาทุ่นระเบิดไปครับทุ่นระเบิด ทุ่นระเบิดโดนไหม
We
เอ
enemy battleship.
อเป็นไงอ่ะเรือดำน้ำ โคตรโหด